อาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนในการปรับสภาพ เพราะยาคุมกำเนิดส่งผลต่อความสมดุลของฮอร์โมนค่อนข้างมากค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่จะมีโอกาสตั้ง
One, two, three, come on!
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพยาบาลแม่จ๋านะคะ เราพูดคุยกันเกี่ยวกับการคุมกำเนิดมาเยอะเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ปัญหาหนึ่งที่เกิดขึ้นหลังจากการคุมกำเนิดก็คือ อยากจะเลิกคุมแล้ว อยากจะมีน้องแล้ว อยากจะตั้งครรภ์แล้ว แล้วพอหยุดแล้วทำไมไม่ตั้งครรภ์สักที คำถามนี้ก็เกิดขึ้นมากมาย แล้วก็ส่งมาหาแม่จ๋าเยอะมากเลยนะคะ แม่จ๋าก็เลยรวบรวมมาให้วันนี้เลยค่ะ ในคลิปนี้เลยนะคะว่าหลังจากคุมกำเนิดด้วยวิธีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการฉีด การกิน การฝัง ใส่ห่วง การแปะนะคะ หลังจากหยุดการคุมกำเนิดแล้วเนี่ย จะท้องได้เมื่อไหร่ วันนี้เรามาทราบกันในคลิปนี้เลยค่ะ การที่จะตั้งครรภ์ให้สำเร็จนะคะ ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายอย่างมากเลยนะคะ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคุณผู้หญิงหรือว่าการคุมกำเนิดอย่างเดียว แต่สำหรับสาวๆที่เคยคุมกำเนิดด้วยวิธีต่างๆนะคะ ก็อาจจะมีข้อสงสัยนะคะว่าหลังจากหยุดคุมกำเนิดแล้วเนี่ยจะตั้งครรภ์ได้เมื่อไหร่ เป็นระยะเวลาเท่าไหร่ ต้องหยุดคุมกำเนิดไปนานแค่ไหน และหลายๆคนก็อาจจะคิดว่าการคุมกำเนิดไม่ว่าจะกินจะฉีดจะฝังเนี่ยมีผลทำให้มีบุตรยากหรือเปล่า ซึ่งตอบตรงนี้เลยนะคะว่าการคุมกำเนิดวิธีต่างๆ ไม่ได้มีผลทำให้มีบุตรยากนะคะ ปัจจัยหลักที่มีผลต่อการตั้งครรภ์นะคะ ก็คือจังหวะเวลาในช่วงที่ไข่และสเปิร์มนั้นได้เจอกันก่อนที่สาวๆทุกคนนะคะ จะวางแผนในการคุมกำเนิดต้องทราบก่อนว่าตัวเองการที่จะมีบุตรเมื่อไหร่ เพราะการคุมกำเนิดแต่ละประเภทเนี่ยมีระยะเวลาในการคุมกำเนิดไม่เท่ากัน เช่นการรับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดเนี่ยเมื่อหยุดแล้วก็สามารถส่วนใหญ่แล้วก็สามารถตั้งครรภ์ได้เลยยาฉีดก็จะมีสองประเภท คือฉีดแล้วคุมกำเนิดได้หนึ่งเดือน หรือฉีดแล้วคุมกำเนิดได้สามเดือน และการฝังคุมกำเนิดก็จะมีประเภทฝังแล้วหนึ่งปีคุมกำเนิดได้หนึ่งปี ฝังแล้วคุมกำเนิดได้ห้าปี ทีนี้เรามาทราบรายละเอียดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าการคุมกำเนิดแต่ละประเภทเนี่ยเมื่อหยุดแล้วต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ จึงจะสามารถตั้งครรภ์ได้หนึ่งเลยนะคะ ก็คือยาเม็ดคุมกำเนิดค่ะยาเม็ดคุมกำเนิดนะคะ ก็จะมีสองประเภท ก็คือชนิดที่เป็นฮอร์โมนเดี่ยวกับฮอร์โมนรวม ถ้าหากว่าคุณผู้หญิงนะคะ รับประทานยาคุมชนิดที่เป็นฮอร์โมนรวม โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ ก็จะสามารถตั้งครรภ์ได้ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือน อย่างช้าก็ควรไม่เกิน หนึ่ง ปี เพราะเนื่องจากยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดนี้นะคะ จะไปขัดขวางการตกไข่ ทำให้ร่างกายต้องปรับฮอร์โมนสักระยะหนึ่งค่ะ แต่ถ้าหากว่ารับประทานยาเม็ดคุมกำเนิดชนิดฮอร์โมนเดี่ยวโดยส่วนใหญ่แล้วจะตั้งครรภ์ได้ภายในไม่กี่วันหรือสัปดาห์หลังจากหยุดกินยา เพราะยาคุมชนิดฮอร์โมนเดี่ยวนะคะ จะมีฮอร์โมนในการขัดขวางการตกไข่ไม่สูงเท่ากับยาคุมชนิดฮอร์โมนรวมค่ะ สองนะคะ ก็คือแผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะ หลังจากหยุดใช้แผ่นแปะคุมกำเนิดแล้วนะคะ สาวๆจะกลับมาตกไข่อีกครั้งประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือน เช่นเดียวกับโอกาสในการตั้งครรภ์ค่ะวงแหวนคุมกำเนิด โอกาสกลับมาตั้งครรภ์หลังจากหยุดคุมกำเนิดด้วยวิธีนี้นะคะ ก็จะใกล้เคียงกับการใช้แผ่นแปะคุมกำเนิดค่ะ คือคุณผู้หญิงนะคะจะกลับมาตกไข่ปกติอีกครั้งภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนหลังจากนำวงแหวนคุมกำเนิดออก ก็โอกาสในการตั้งครรภ์ก็จะกลับมาในช่วงเวลาเดียวกันกับการตกไข่ค่ะสี่นะคะ ห่วงคุมกำเนิดค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ การคุมกำเนิดด้วยวิธีนี้นะคะ ไข่จะกลับมาตกปกติหลังจากนำห่วงออกประมาณหนึ่งเดือน โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ คุณผู้หญิงก็จะกลับมาตั้งครรภ์สำเร็จได้ภายในเวลาประมาณหนึ่งปีหลังจากนำห่วงออกค่ะห้านะคะ ยาฝังคุมกำเนิดค่ะ เวลาก็ใกล้เคียงกับการใช้ห่วงคุมกำเนิดเลยค่ะ สาวๆจะสามารถกลับมาตั้งครรภ์ได้ภายในเวลาประมาณหนึ่งปีหลังหลังจากที่นำหลอดยาฝังออกค่ะ และหกนะคะ ยาฉีดคุมกำเนิดค่ะ สำหรับการคุมกำเนิดด้วยการฉีดยานะคะ ร่างกายจะต้องใช้เวลานานกว่ายาประเภทอื่นในการปรับสภาพค่ะ โดยอาจใช้เวลาประมาณ สิบ เดือนถึงหนึ่งปี หรืออาจจะนานกว่านั้น กว่าคุณผู้หญิงจะสามารถกลับมาตกไข่ได้ตามปกติ แต่สำหรับผู้หญิงบางคนนะคะ อาจใช้เวลานานถึง สิบแปด เดือนค่ะ กว่าที่ประจำเดือนนะคะ จะกลับมาเป็นปกติ จึงส่งผลให้โอกาสในการตั้งครรภ์สำเร็จต้องใช้เวลาเป็นเวลานานเท่าๆกันค่ะ และอีกคำถามหนึ่งที่ได้พบบ่อยๆสำหรับคุณผู้หญิงที่คุมกำเนิดนะคะ ก็คือปัญหาว่าพอหยุดคุมกำเนิดไม่ว่าจะด้วยวิธีใดๆนะคะ จะพบว่าประจำเดือนมาไม่ปกติ ประจำเดือนขาดหายไป เพราะฉะนั้นคำถามหนึ่งที่คาใจนะคะ ก็คือหลังจากหยุดคุมกำเนิดแล้ว ประจำเดือนจะกลับมามีปกติเมื่อไหร่ การที่หลายๆคนนะคะ พบว่าตัวเองเนี่ยมีประจำเดือนไม่ปกตินะคะ หลังจากหยุดการคุมกำเนิดเนี่ยมันเป็นเรื่องที่พบได้บ่อย แล้วก็เป็นเรื่องปกติค่ะโดยเฉลี่ยอาจจะใช้เวลาประมาณ สองถึงสาม เดือนในการปรับสภาพ เพราะยาคุมกำเนิดส่งผลต่อความสมดุลของฮอร์โมนค่อนข้างมากค่ะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้นะคะ ที่จะมีโอกาสตั้งครรภ์สำเร็จทันทีหลังจากที่หยุดคุมกำเนิด เมื่อคุณเริ่มตกไข่ได้ปกติอีกครั้ง คุณก็จะสามารถตั้งครรภ์ได้ทันที หากประจำเดือนไม่มาหลังจากหยุดคุมกำเนิด ลองตรวจการตั้งครรภ์ดูนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณตั้งครรภ์แล้วก็ได้หยุดคุมกำเนิดนานแล้ว แต่ยังไม่ตั้งครรภ์สักที ต้องทำยังไง ถ้าหากว่าหยุดยาคุมกำเนิดตามระยะเวลาที่บอกแล้วนะคะ แล้วก็มีเพศสัมพันธ์สม่ำเสมอ เป็นเวลาหนึ่งปีแล้ว ก็ยังไม่ตั้งครรภ์สักทีนะคะ แนะนำว่าคุณและสามีควรปรึกษาแพทย์คลินิกมีบุตรยากนะคะ เพื่อตรวจหาสาเหตุว่าคุณและสามีอยู่ในภาวะมีบุตรยากหรือเปล่าเพราะการมีบุตรยากนะคะ มีสาเหตุได้หลากหลายค่ะ ทั้งตัวคุณผู้หญิง ตัวคุณผู้ชาย แต่การคุมกำเนิดไม่ได้มีผลทำให้มีบุตรยากนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรง ทุกครอบครัวนะคะ มีบุตรตามความต้องการค่ะ หากมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับประจำเดือน น้องสาว การคุมกำเนิด inbox มาพูดคุยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย